น่ากลัวขนาดเนี้ยทิปไม่เยอะใครจะมาวะ
มึงอย่าทำเป็นเล่นไปที่นี่อยู่ใน list กะโหลกไขว้กูเลยนะเว้ย
โรงพยาบาลร้าง
ล้างแบบล้างเลยครับล้างจริงๆถ่ายในห้องดับจิตก็ห้องดับจิตจริงๆ
รู้สึกว่า น่ากลัว
วัดโบราณอายุกว่า 400 ปี
ต้องไปถ่ายที่โกศจริงๆต้องไปถ่ายที่เมรุจริงๆแล้วก็ป่าช้าก็ลังเลแล้วค่อยไปถามทีมงานว่าเฮ้ยนี่คือของจริงไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
พี่คะอันนี้เซ็ตไหมคะอ๋อไม่ได้เซ็ตค่ะเป็นของจริง
บ้านร้างสุดสะพรึง
ชื่อโลเคชั่นมันคือบ้านร้างสุดสะพรึงที่ไปส่งของให้กับผัวเมียที่ยิงกันตาย
โลมันโหดครับเป็นบ้านร้างจริงๆแล้วก็ฝุ่นมันเยอะมากครับต้องลงไปคานกับพื้นไปอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ต้องสืบครับ
บ้านไม้ในสวน
มีตุ๊กแกครับอยู่ในห้องแต่งตัวตัวเท่านี้ ก็เป็นเจ้าของบ้านแล้วมั้งครับเขาออกมาทัก
ขวัญเอ้ยขวัญมาแป๊บหนึ่งแล้วก็โอเคมาถ่ายได้ถ่ายได้เหมือนบรรยากาศมันพาให้เราแบบ กลัวจริงๆ
ไรเดอร์ 10 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์